อุ้ยเสียงอะ เบาๆนะ อืม ตัวเอง อืม ออกง่ายไหม
โอ้โห ตัดเองไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
อืม เราเหมือนชื้นตลอดเวลา
ฮะ
เหมือนเรารองเท้าเราชื้นตลอดเวลา อืม ตัว
มันแข็งนี่เนี่ย
อืม ที่ต้องใช้ตัวแท่งตัดตัดอ่ะ
ตัวแหลมๆนี่นะครับ
ไม่ใช่เอาตัวแท่งตัดแท่งแท่ง